ชีวิตจริงมิใช่นิยาย ส.ธโนฆาภรณ์ เรื่องที่ แปด ตามคติธรรมแนวโพธิสัตว์ภูมิ ไม่ควรรบกวนผู้อื่นจนเกินเหตุ บทความสั้นๆที่ขออธิบายให้ความกระจ่างว่า โรงเจนี้ยังคงรักษาพิธีทิ้งกระจาดไว้ แต่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม เป็นไปตามสิ่งแวดล้อม และสถานการณ์จริง จึงดำรงอยู่ในสังคมนี้ได้ เป็นไปตามกฎแห่งการเปลี่ยนแปล ภายใต้กฎธรรมชาตินั่นเอง สหายเอ๋ย ทุกชีวิตเป็นไปตามกรรม ตามคติธรรมแนวโพธิสัตว์ภูมิ ไม่ควรรบกวนผู้อื่นจนเกินเหตุ บางครั้งจึงไม่เฉลียวใจว่า สิ่งที่เราร้องขอนั้น ด้วยบารมีของเขา ยังไม่พร้อมจะเป็นการบังคับวิญญาณเขา โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นอยู่ที่ตัวเรา ให้เขาเห็นกิจกรรมของเรา แล้วเกิดศรัทธา ยินยอมเสียสละเงินมาให้ เมื่อยินดีและเต็มใจแล้ว จำนวนเงินนี้มีคุณค่าต่อจิตใจมาก เพื่อนำเงินนี้มาแปลเป็นข้าวสาร เป็นของใช้ในครัว เพื่อกิจกรรมการแจกทาน จาคะ คือการให้ เป้าหมายของงานเมื่อพิจารณาให้ลึกซึ้ง คือการรำลึกถึงคนที่ตายไปแล้ว หรือวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ หรือผีไม่มีญาติ มารับส่วนบุญนี้ พิธีกรรมนี้เพื่อสร้างเมตตาบารมีให้เกิดขึ้นในดวงจิตของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้มีจิตคิดจะให้ด้วยการแจกสิ่งของ เป็นทานบริสุทธิ์ให้กับคนที่มารับบริจาคนั่นเอง จึงเป็นกุศโลบายของชาวจีนทางฝ่ายมหายาน ของฝ่ายมนตรยาน ที่ต้องการสร้างอาณาจักรใจแห่งการให้ ผลที่เห็นชัดคือ ผู้ให้พอใจและยินดี ผู้รับของแจกพอใจได้รับสิ่งของจากกิจกรรมการแจก ทั้งนี้ควรอยู่ในสายกลางๆ เรียบๆ สบายๆ เพื่อชีวิตดำรงอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขสงบสันติ อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที